คำต่อมาครับคำว่า control loop นะครับคำนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญของ พี แอนด์ ไอ ดี เลยก็ว่าได้นะครับคำว่า loop หรือวงจรควบคุมนะครับ เดี๋ยวคืออะไรเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคำว่า loop นะครับ control loop เนี่ยคือการรวมอุปกรณ์หลายตัวที่เชื่อมต่อส่งสัญญาณเป็นวงจร เพื่อวัดและควบคุมตัวแปรหนึ่ง หนึ่งนะครับ โดยทั่วไปแล้ว feedback control loop จะประกอบไปด้วยนะครับ ส่วนแรกเลยคือ measurement นะครับ ประกอบไปด้วย sensor หรือ primary element นะครับทำหน้าที่ในการวัดค่าหรือ process variable ตัวย่อว่า พี วี นะครับ อย่างที่ สอง เลยคือ transmitter นะครับ จะทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณจากเซนเซอร์ให้เป็นมาตรฐานเพื่อส่งไปยังตัว controller นะครับ อย่างที่ สาม ครับ controller เปรียบเทียบในการมีหน้าที่ในการเปรียบเทียบค่าระหว่างค่า พี วี หรือ process value กับค่า set point ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ แล้วก็คำนวณเป็นสัญญาณควบคุม output ไปควบคุมตัว final element.